สวัสดีครับ จากทางค่าย X-Man นะครับ วันนี้จะมีอุปกรณ์ มีหน้าไม้ยิงปลามานำเสนอนะครับ ตัวนี้จะเป็น ทรงมือสอดนะครับ นี่จะเป็นทรงกำคอนะครับอันนี้ยกยิงนะครับ ยกยิง พันท้ายไม้สักนะครับ ทั้งหมดเลย อันนี้จะเป็นไม้ประดู่นะครับ พันท้ายไม้ประดู่ รางก็ไม้ประดู่นะครับตัวนี้ สอบถามราคาได้ที่ 0825201925 หรือว่าทักแชท เพจไปเลยก็ได้นะครับ เพจของออมแอมอุปกรณ์หน้าไม้ยิงปลานะครับ จะเป็นทรงยกยิงนะครับ จะยกยิงรางเอ็กนะครับ รางยาว1 เมตรนะครับตัวนี้รางยาว1 เมตรช่วงชัก60 เซนนะครับช่วงชัก ไกก็เป็นไกบกเซฟนกนะครับ ไกเซฟนกนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นยกยิงรางกลมนะครับ เป็นไกจะเป็นเซฟนะครับไกเซฟนะครับ ส่วนอุปกรณ์ ที่แถมมานะครับที่แถมก็จะได้ครบชุดอย่างนี้เลยนะครับ ได้พร้อมยิงนะครับมีพันท้าย มีไกเซฟนะครับ ใส่ลูกดอกได้ 4-5 มิลนะครับในร่องนี้นะครับ แล้วก็แถมยางมัด ปีกค้างคาว สาย PE สาย PE นี่100 ปอนด์นะครับ ลูกดอกก็แถมให้2 ลูกนะครับ รางตัวนี้สีขาวนะครับรางสีขาวอันนี้เป็นรางสีดำ สองสีนะครับ ส่วนกระบอกนี้ก็ มือสอดนะครับ พันท้ายไม้สักนะครับ สอบถามราคาได้ที่ 0840485229 นะครับ หรือเพจของแหม่มอุปกรณ์ยิงปลานะครับ รางตัวนี้จะเป็นราง red dot นะครับขออธิบายสรรพคุณก่อนนะครับ ความแข็งแรงทนทานนะครับราง red dot ซื้อ red dot มาใส่ได้เลยนะครับ ยึดตรงนี้ได้เลยนะครับ red dot ก็จะแถมให้ครบนะครับ